จำเลยเยอะแยะ
ยังเคยยังไม่มีอะไรจะเก็บอย่ามองเฉยก็ตาวิ่ง
ความผิดของเธอนั้นมีดังนี้ โอ้ยไปเอาไม้ไปด้วย หนึ่งคือเธอน่ะเห็นฉันเป็นคนอื่นไกล ฮะโอเค
มันแต่ไม่ติดเลย
อ๋อสงสัยทานหมดแล้วเพราะว่าอันนี้ ไม้ตัวสอง
ทำไมยังเธอยังไม่มีอะไร กัดอย่ามองเฉยก็ตาไม่มีต้องผิด
ยอมมอบใจ ของเธอนั้นมีดังนี้หนึ่งคือเธอนะฉันเป็นคนอื่นไกลเชื่อเธอว่าฉันพร้อมไม่ว่าเป็นเรื่องใดโทษนะคะที่รักเธอยังฟังอยู่ไหม
แต่กันนั้น
อาจจะอยู่ในข้อที่สองเรื่องที่เธอชอบใครถามเธอถึงเป็นครั้งสุดท้าย เธอต้องชดใช้นับจากนี้ ตลอดชีวิตอยู่กับฉันตลอดไป อันนี้ทานหมดแล้วลูก